สวัสดีตอนดึกจ้า มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีทาครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะจ้า อันนี้เหมียวใช้เป็นประจำก็คือเซรั่ม AuraMe สิมาแนะนำเทคนิคดีๆ ว่าใช้จั่งใดหน้าเฮาจั่งสิเห็นผลแล้วก็หน้าดีขึ้น ก็คือมีเทคนิคพิเศษก็คือ5แห้ง เขาเอิ้นว่าเทคนิค5แห้งทาบนใบหน้าเด้อจ้ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ หยดแรก นี่เฮาก็ทา หยดไปเฮาทาบนใบหน้า เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ ทาให้ทั่ว พอเซรั่มแห้งแล้วแม่นบ่จ้า เฮาก็มาเริ่มหยดที่สอง นี่ เฮาก็ทาบนใบหน้าเฮาคือเก่า ทาให้ทั่วใบหน้าเลยจ้ะ ตรงตาเฮาก็ทาได้เด้อจ้า บ่เป็นอันตรายต่อดวงตา พอหยดที่สองเริ่มแห้ง เฮาก็ทาหยดที่สาม ปั๊มที่สามลงเข้าไป เฮาก็ลูบให้ทั่วใบหน้าคือเก่า ทาให้ทั่วใบหน้าคือเก่าจ้ะ เฮาก็ทาให้ทั่วใบหน้า หน้าผากเฮาก็กลึงออกจั่งซี้เด้อจ้ะ เวลาทา นี่ เฮาก็ยกกระชับใบหน้า ดวงตาก็ทาไป พอเริ่มแห้งแล้ว เฮาก็มาทาปั๊มที่สี่ เห็นไหม เฮาก็ทาทั่วใบหน้าคือเก่าจ้ะ ทาไปเลย บ่ต้องย้านเปลือง บางคนทาน้อยมันก็บ่เห็นผลเนาะ ทาให้กับปริมาณหน้าใบหน้าของเนาะ นะ พอเซรั่มเริ่มแห้งจักหน่อย เฮาก็ทาแห้งที่ห้า ทานี่ เฮาก็ลูบ ทาให้ทั่วใบหน้าคือเก่าจ้ะ ทาให้ทั่วใบหน้า นวดบนใบหน้า เนี่ยเทคนิคง่ายๆจ้ะเขาเอิ้นเทคนิค5แห้ง บ่ ให้ทาจั่งซี้ก่อนนอนทุกมื้อยามมื้อเช้าเราก็ทาเพียงพอปริมาณพอดี ตอนค่ำเราก็บำรุง เทคนิค5แห้งของเราตื่นเช้าขึ้นมาหน้าก็สิได้ใส ผ่องกระชับ เป็น เซรั่ม AuraMe ช่วยฟื้นฟูผิวเสียของเราอ่ะให้กลับมากระชับเปล่งปลั่งขึ้น โดยบ่ต้องเจ็บโตไปศัลยกรรมหรือว่าฉีดโบท็อกซ์อีหยังก็บ่ต้องเด้อจ้าหรือว่าร้อยไหมก็บ่ต้องใส่แค่เซรั่ม AuraMe ขวดเดียวจบจ้าบ่ต้องหลายโตนำเด้อจ้า